สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมอัด EP แรกไปแล้ว นะฮะแล้วอัด EP 2 ไปด้วย ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นฮะคลิป EP แรกไปไหนไม่รู้ฮะไม่อัดไม่สำเร็จนะก็เลยต้องอัดย้อนหลังมานะฮะวันนี้เราจะมาทำเป็น2 EP แยกกันนะ เกี่ยวกับการ เลือกตัวสำหรับฮีโร่นะฮะสายฟรีเท่านั้นนะ EP 2เนี่ยมันจะเป็นตัว ทางเลือกนะฮะ ฉะนั้น EP นี้ EP 1นะกันนะ เราจะมาโฟกัสกันที่การปลดฮีโร่ว่าจะปลดตัวไหนก่อน ทำไมถึงปลดตัวนี้ก่อน และใช้ในโคมีประโยชน์แค่ไหนนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เราจะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกสุดที่ผมแนะนำในการปลดสำหรับเอามาใช้ ทั้งตีมอน ทั้งตีโค ทั้งตีคน นะฮะ ก็คือนักฆ่าปีศาจครับ <coughs> ทำไมผมถึงเลือกนักฆ่าปีศาจ หนึ่งคือมันใช้ตีมอนแหละนะเราทำเรื่องโคเราไม่อยากไปพูดถึงเรื่องมอนเยอะนะฮะ แล้วก็ นะ skill ที่ยืนเนี่ยมันมีประโยชน์นะยืนกำแพงได้เปิด land dark ได้อันนั้นเดี๋ยวไปพูดถึง EP อื่นเอา EP นี้โฟกัส Colosseum อย่างเดียวก่อนนะฮะ skill ของนักฆ่าปีศาจมีประโยชน์อย่างไรนะฮะ ข้อแรกเลยคือเขาเนี่ย ลด M crit นะฮะก็คือโอกาสป้องกัน critical ทางด้านการโจมตีแบบเวทมนต์นะฮะ ลดลงเป็นเวลา 6 วินาทีนะฮะ สร้าง damage 2,600 คือจริงๆตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นักแหละ skill แรกของเขา แต่สิ่งที่มีประโยชน์คือ skill ที่ 2 ครับ เคลื่อนที่ ไปหาศัตรูด้านหลังเพื่อจู่โจมและสร้างความเสียหายให้ศัตรู 5,300 หน่วย อันเนี้ย นักฆ่าปีศาจเนี่ยจะโดดหาตัว heal ก่อน ถ้าไม่มีตัว heal ก็จะโดดหาตัวเวทนะฮะ ฉะนั้น การเคลื่อนที่เข้าไปหาเขาคือการที่เข้าไปแล้วโจมตีหนักๆใส่ตัว heal ซึ่งถ้าตัว heal ตัวนั้นไม่ได้ขอบม่วงขอบทอง โอกาสร่วงจาก skill ที่ 2 ของนักฆ่าปีศาจง่ายมาก นั่นก็คือการใช้เนี่ยครับ โจมตีเป็นวงกลมเล็กๆนะฮะพื้นที่ขนาดเล็ก แต่สร้างความเสียหายศัตรูและใบ้ศัตรูเป็นเวลา 3 วินาที คำที่ว่าโดนใบ้เนี่ยหมายความว่าศัตรูนั้นจะไม่สามารถใช้ skill ที่โจมตีโดยการใช้เวทมนต์ได้เลย ตัว heal ก็ heal ไม่ได้ ตัว stun ที่ใช้เวทมนต์ก็ stun หมู่ไม่ได้ นะฮะ ตัวทำ damage ก็จะไม่สามารถออก skill ได้เป็นเวลา 3 วินาที เป็น skill ที่น่ากลัว1 skill นะฮะสำหรับสายเวทเลย นะฮะที่ต้องเจอเผชิญหน้ากับนักฆ่าปีศาจ skill สุดท้ายเพิ่ม Magic Defense หรือพลังป้องกันทางเวท มันก็แค่ทำให้ตัวเองถึกกับเวทเยอะขึ้น เพราะมันโดดเข้าหาเวทนะฮะ นั่นคือ point ของการมี skill นี้ติดตัวเขาขึ้นมานะฮะ ฉะนั้นอันดับแรกเลยคือนักฆ่าปีศาจสำคัญมากนะฮะสำหรับสายฟรี ถึงแม้กระทั่งสายเติมที่จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวกระโดดไปข้างหลังเพื่อโจมตีตัวอยู่แนวหลังนะฮะ สำหรับสายโค นะตัวที่ 2 ที่จะแนะนำสำหรับสายฟรีนะฮะในการมีใน Colosseum ซึ่งผมให้ความสำคัญ ตัวนี้มากกว่าอีกาดำ ด้วยเหตุผลที่ว่า เขาใช้ได้หลากหลายสถานการณ์กว่า ใช้ในการแก้เกมได้ดีกว่าแม้กระทั่งเวลาที่เขาไม่ติดดาวนั่นก็คือจอมแกะรอยฮะ จอมแกะรอย นะฮะเป็นหนึ่งตัวที่สามารถ ทำ damage หนักๆ stun เพื่อถ่วงเวลาตัวที่กำลังพลิกเกมของฝั่งตรงข้ามเวลาเขาใช้ skill stun เนี่ยมีประโยชน์มากแล้วมันชอบ stun ถูกตัวจังหวะที่ปีศาจจิ๋วกำลังจะใช้ skill stun เรายิงมันก่อน stun ปุ๊บเพื่อนเราตีมันตายโอกาสประมาณอย่างนั้นนะฮะ skill แรกครับ แกะรอยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ทำ skill damage ได้สูงน่าจะสูงเกือบๆที่สุดหรือสูงที่สุดด้วยซ้ำใน Colosseum นั่นคือการสร้างความเสียหาย 10,500 หน่วย ดูเลือดแต่ละตัวนะฮะ เลือดมีอยู่แค่ 15,000 ฮะ ถ้าเขายิง 10,000 เนี่ย มันเยอะนะ เกือบ 70% ได้มั้งใช่ไหมฮะซึ่งถือว่าเยอะ ในมุมมองผมนะใครเลือดไม่เต็มหลอดโดน skill นี้เข้าไปทีเดียวนี่มีสิทธิ์ร่วงนะ เป็นหนึ่งที่ตัวทำ damage skill ด้วย skill หลักแล้วแรงมากๆ skill ที่ 2 คือตอนนี้ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในรูปแบบกรวยก็คือเป็นตัว V นะฮะจุดที่เขายิงเขาจะยิงหน้ากว้างเป็นตัว V ฉะนั้นถ้าตัวไหนวิ่งแหลมขึ้นมาอาจจะหลุดจากพื้นที่กรวยได้แต่ถ้าตัวไหนที่ยังยืนอยู่เกาะกลุ่ม เป็นตัว V เหมือน formation ที่มันเปิดเกมมาฮะ มีสิทธิ์โดนทั้งทีม damage เนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอกมัน 3,300 เองแต่ระหว่างนั้นใครกำลังโดนตัวอื่นโจมตีอยู่ติด stun อยู่มันเยอะพอที่จะ ปิดเกมได้หรือเอาลง 1-2 ตัวได้ไม่ยาก skill ที่ 3 คือการยิง ลูกศรแนวโค้งนะครับโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลที่สุด ส่วนใหญ่ skill เนี้ยจะออกเมื่อตอนเปิดเกมเลยมันจะยิงไปตัวหลัง ข้อดีของมันคือเวลามันเจอผืนป่า ผืนป่าเนี่ยคือตัวยิงแนวหลังที่แม่ง damage รุนแรงและ stun เยอะด้วย มันจะเอาไว้ดักทางผืนป่าครับ แต่ก็ระวังนะถ้าผืนป่าติดดาวนะแล้วมัน recharge ไวนะ มันก็จะเต็มหลอดเหลืองเร็วขึ้นเพราะมันโดนยิงก่อน นะฮะฉะนั้นการใช้ตัวนี้มันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษเราต้องเลือกจังหวะดีๆว่าใช้กับทีมไหนนะฮะวิเคราะห์ดีๆหน่อยนึง ส่วน skill เนี่ยเพิ่ม critical แน่นอนครับทำให้เขาโจมตีแรงขึ้น damage ที่เข้าไปจาก 10,000 อาจจะแรงขึ้น 200% ก็คือแรงขึ้น2เท่า อยู่ที่จังหวะที่เขายิงไปมันอาจจะไม่ได้ออกจังหวะยิง skill มันอาจจะออกจังหวะยิงธรรมดานะฮะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีนะกันนะฮะ critical จริงๆเป็น buff ติดตัวที่บางทีมันมองเห็นผลยาก มันแค่เพิ่มโอกาสนะฮะฉะนั้นตัวที่2ผมยกให้แกะรอย ใช้ในตีมอนก็ได้นะในเมื่อเราพูดถึงตัวฮีโร่แล้วมันก็มีประโยชน์ในการตีมอน นะฮะตัวที่3เลย นะที่เราขาดไม่ได้เลยดีกว่า1ตัวที่เป็นสายฟรีและแท้งดีที่สุดในเกม ในโค ในการตีคนยิงกำแพงก็ใช้งานได้เพราะเขามี buff กองทัพนั่นก็คืออัศวินกุหลาบครับ นี่อัศวินกุหลาบเนี่ยแน่นอนเราใช้หลากหลายสถานการณ์ยกเว้นตีมอนที่ส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้ใช้ตัวแท้งเลยนะฮะตัวมอนใช้กายภาพก็ตัว damage ส่วนใหญ่นะฮะโอกาสใช้แท้งน้อยมากยกเว้นเลเวลสูงๆเลเวล4เลเวล5บางทีอาจต้องใช้ตัวแท้งบ้าง นะเราไม่พูดถึงตรงนั้นตีมอนนะ skill ของกุหลาบมีอะไรบ้างครับ skill แรกคือการขว้างโล่ ถ้าใครดูมาเวลนะฮะอเวนเจอร์นะกัปตันอเมริกาเวลามันขว้างโล่มันกระเท่ง1 2 3 4 5 6 6 ครั้ง และระหว่างศัตรูที่มันยืนอยู่ตรงนั้น มันเด้งไปเด้งมา6ครั้งซึ่งมันจะโดนทุกตัวถ้ามันส่วนใหญ่มันจะโดนทุกตัวนะฮะและมีโอกาสสร้างความเสียหาย 3,140 หน่วย ในการชนนะ ทีนี้ skill ที่มันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ กุหลาบมันเป็นตัวคุมจังหวะทีมเพื่อน สมมติว่าเพื่อนตัวหน้ามันใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าตัวหน้าเนี่ยมันวิ่งแหลมออกไปนะฮะกุหลาบมันมีเพื่อนตัวแท้งอีกตัวหนึ่งจะเป็นดอนจะเป็นอาสัน หรือเป็นนักรบคลั่ง แล้วมันวิ่งแหลมออกไปโดน damage โอ้โหรับ damage คนเดียวเต็มๆเลยกุหลาบมันจะ heal เพื่อนคนนั้น 5,147 หน่วยครับและข้อดีตรงนั้น ช่วงเวลา5วินาทีตรงนั้นเพื่อนคนนั้นจะได้รับความเสียหายน้อยลง 30% นั่นหมายความว่าสมมติ damage เข้ามา 10,000 เขาก็จะโดนแค่ 7,000 ถือว่าเบาลง นะฮะมีเวลา5วินาทีแต่ถ้าจนจังหวะที่จอมแกะรอย ยิง skill 10,000เข้ามา ก็โดนลง 7,000 เองนะฮะแล้วบวกกับ heal ที่มันมีขึ้นมาช่วยได้พอสมควรเลยนะนี่คือสิ่งที่ดีของกุหลาบคือเขาจะช่วยจังหวะที่เพื่อนกำลังเสียเปรียบเขาจะ auto heal ขึ้นมาโดยที่ตัว heal เราอย่างร้อยเรียงหรือชูโรงไม่ต้องออก skill heal ให้ นะฮะ skill ต่อมาก็คือร่าย เวทป้องกัน8วินาทีตอนนี้มันจะใช้แค่เริ่มต้นเท่านั้นมันจะไม่เหมือน ตัวกระต่ายที่มันใช้เรื่อยๆในเกม หรืออะไรเงี้ยตัวที่มันสามารถเรียก skill เนี้ยเรื่อยๆแต่ตัวนี้ใช้เฉพาะเริ่มเกมเท่านั้นแต่มันดูดซับ damage สูงสุด 6,090 damage นั่นหมายความว่าถ้าเปิดเกมมาปุ๊บมันจะสามารถรับ damage คนยิงมาสมมติมันยิงมา 6,000 มันก็ยังทีแรกยังไม่แตกทีที่2เหลือเท่าไหร่ปุ๊บ damage ก็จะโดนหักลบออกไป นะฮะ ประมาณนั้น เพิ่ม Magic Defense อ๋อหรือบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ การโยนโล่ของกุหลาบเนี่ยข้อดีของมันคือจะทำให้ศัตรูติดมึนงงคือไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถขยับได้เป็นเวลา1วินาทีซึ่ง1วินาทีนั้นอาจจะเป็นวินาทีที่มีค่าเช่น ตัวกำลังจะใช้ skill ใส่เราตัวที่กำลังจะ heal เพื่อน เป็น1วินาทีที่มันใช้ไม่ได้ปุ๊บเราปิดเกมได้นะฮะตรงนี้สร้างผลต่างได้ฉะนั้นกุหลาบสำคัญใน Colosseum สำหรับทีมที่ติดดาวสำคัญค่อนข้างเยอะต่อให้เป็นรอบนี้รอบนี้เดี๋ยวผมให้ดู กุหลาบติดดาว ถามว่ามันติดดาวแล้วมันได้อะไรครับได้ Dex 35% ได้ Int 35% แล้ว Dex กับ Int เพิ่มอะไร นะฮะ เรามาดูค่า นี่นิดหนึ่ง Dex เพิ่ม Attack โอเคโจมตีอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของกุหลาบ แต่เพิ่ม Defense คือค่าพลังป้องกันนะฮะ และเพิ่ม Magic Defense คือค่าพลังป้องกันทางด้านเวทนั่นหมายความว่ากุหลาบจะมีค่าพลังป้องกันตรงนี้เพิ่มขึ้นทั้งกายภาพและ ทั้งเวทมนต์ 35% นะฮะ ซึ่งเยอะ นะฮะก็คือขึ้นอีก1ใน3อ่ะ ส่วน Int เพิ่มอะไรฮะ Int เพิ่ม Magic Defense ก็เพิ่มความถึกทางด้านเวทมนต์อีกฮะเห็นไหม แสดงว่ากุหลาบเนี่ยมันจะถึกนะเวทมากๆถ้าตัวเวทไหนมารอบนี้กุหลาบแม่งแทงสบายๆเพราะเพิ่ม Mage Defense เนี่ยฮะ2อันเลยทั้ง Int ทั้ง Dex เลย นะฮะ เพิ่มทั้ง2ฝั่ง นะเพราะว่ามันเพิ่ม 30% เนี่ยฮะ buff มันบอกอยู่ว่ามันเพิ่ม buff Dex 30% Int 30% 35% นะฮะ ฉะนั้น นะฮะ รอบเนี้ย ตัวเวทแน่นอนมันสำคัญแต่ เราก็จะมองข้ามตัว โดดไม่ได้เพราะตัวโดดมันเพิ่มค่า Dex ก็คือเพิ่มค่าพลังโจมตีอย่างเช่นนะฮะหรือตัวทำ damage อย่างอีกาดำ อีกาดำถ้าเพิ่ม Dex คือเพิ่มพลังโจมตีฮะจาก 1,000 เพิ่มอีก 35% เป็น 1,350 ประมาณ นะฮะเกือบ 1,400 เพราะมันมี 1,071 แสดงว่าอีกาดำจะทำ damage ได้สูงขึ้น พอสมควรเลย นะฮะฉะนั้นรอบที่ติดดาวสำคัญครับเราต้องคำนวณดีๆนะอ่ะโอเคเมื่อเราผ่านตัวแทงที่ดีสุดในเกมไปละสำหรับสายฟรี ตัว heal ครับหนีไม่พ้นชูโรงชูโรงเป็นตัวที่ฟรี1ตัวในเกมร้อยเรียงผมไม่แน่ใจว่ามันมีกิจกรรมที่แจกฟรีหรือเปล่าแต่เอางี้ ถ้ารอบที่ไม่ติดดาว นะรอบที่ไม่ติดดาว ชูโรงทองกับร้อยเรียงเทา บางจังหวะส่วนใหญ่ร้อยเรียงอาจจะเหนือกว่า ด้วยการใช้ skill ด้วยสิ่งที่มันมี แต่ ถ้ารอบที่ติดดาว recharge ไวคือใช้ skill เร็ว ร้อยเรียงบางทีสู้ชูโรงไม่ได้เดี๋ยวเรามาดู skill กันว่าทำไมถึงสู้ไม่ได้ในบางจังหวะนะฮะไม่ได้ทุกครั้ง คือถ้าเลือกได้ผมก็จะเลือกร้อยเรียงก่อนชูโรงแต่บางจังหวะบางรอบดาวใช้ชูโรงดีกว่าแต่น้อยน้อยครั้งกว่าเท่านั้นเอง เพราะว่านี่ครับ เขามีฟื้นฟูพลัง และก็ยังมีฟื้นฟูต่อเนื่องอีก4ครั้งหมายความว่า เด้งรอบแรก 4,000 เด้งรอบที่2 2,000 ทุกๆ 0.2 วินาทีหมายความว่าอีก4ครั้งก็จะเด้งอีก 8,000 เลือดเกือบเต็มครับ 12,000 และใช้กับเพื่อนทุกคนในหน้าจอ ข้อกำหนดของร้อยเรียงคือข้อเสียของมันคือมันมีพื้นที่จำกัดถ้าเพื่อนโดนแยกหน้ากับหลังมันต้องเลือกระหว่างว่ามันฮิวแถวหลังหรือฮิวแถวหน้าถ้ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันพอ นึกออกไหมถ้าสมมติเราใช้ทีมโดดมันจะไปแบบหลังหลังสุดเลยแต่ถ้าเรา Heal เนี่ยมันต้องเลือกว่ามันจะ heal ตัวกลุ่มตัวเองหรือมันจะ heal เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าสุด มันจะด้อยกว่าชูโรงตรงนี้นะฮะอันนี้สร้างความเสียหายโดยการใช้ skill โอเคมันไม่ได้มีหน้าที่อย่างเดียวมันช่วยยิงด้วยอีก 4,200 ระหว่างนี้เพิ่ม mage attack ให้เพื่อนอีกดียังไงครับรอบไหนที่เป็นสายเวทอย่างหนักมันทำให้เพื่อนมีโอกาสยิงแรงขึ้นอีก240หน่วย นะฮะ mage attack เพื่อนอาจจะ 1,100 ก็เป็น 1,240 นะฮะ และตรงเนี้ย มันจะมีจังหวะที่เพิ่มอัตราฟื้นฟูตัวเองอีกอาจจะ heal แรงขึ้นอีก 40% ทำให้ตรงเนี้ยปกติ heal ครั้งละ 4,000 ก็อาจจะแรงขึ้นอีก 40% นะผมไม่แน่ใจว่ามัน stack กันหรือเปล่าแต่ว่า ก็ถ้ามัน heal อะครับมันก็แรงขึ้นมันก็ดีมันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมถ้าใครแบบเพิ่มเลือดให้เยอะขึ้นอะ ต่อให้มันมาจังหวะไหนมันก็มีประโยชน์ถ้ามันต้องเพิ่มเมื่อไหร่นะฮะ ฉะนั้นชูโรงเป็นหนึ่งในตัวที่สาย heal ซึ่งมันมีน้อยมากในเกมที่เป็นสายฟรีนะฮะ จะมีอีกตัวหนึ่งก็นักรบทะเลซึ่งมันเป็น เวทหนักกว่าแต่มันก็ heal ด้วย นะฮะหรือกุหลาบแทงด้วยแต่ก็ heal ได้ แต่ถ้า heal pure ๆ 100% แล้วมีแค่ชูโรงกับร้อยเรียงที่เป็น heal จริงๆฉะนั้นชูโรงเป็นสายฟรีที่ดีกว่า ยกเว้นร้อยเรียงขอบผมพูดเลยว่าขอบเขียวขึ้นไปเพราะขอบเทาบางทีมันก็ยังแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความถึกว่ารอบนั้นเจอตัวอะไรด้วยมันตอบไม่ได้ แต่ถ้าผมต้องเลือกระหว่างร้อยเรียงเทากับชูโรงทองส่วนใหญ่ผมจะเลือกร้อยเรียงมากกว่า นะฮะ โอเค ถัดมาตัวที่เท่าไหร่ละตัวที่1 2 3 4 5นะฮะตัวที่5คือ ร้อยเล่ ร้อยเล่เนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นม้านอกสายตา นะฮะ เป็นพวกแบบคนถูกลืมอ่ะ ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกๆเนี่ยผม ปลดตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันเพิ่ม อะไรอะวิจัยเร็ว นะฮะเพิ่มเลือดเพิ่มสายฟ้าให้มันตีมอนเร็วขึ้นเยอะขึ้น ผมมองแค่นั้นเพราะสายฟรีเปิดเกมมาแรกๆเล่นมาผมก็ปลดตัวนี้ก่อนเพราะว่าประหยัดเงินในการเติม แต่ผมว่านั่งดู skill มันเฮ้ย คือบางเกมบางจังหวะเราต้องการตัวเขาเรียกว่า debuff debuff คือการ ชะลอจุดแข็งฝั่งตรงข้าม โดยการใช้ skill ข้อดีของมัน skill แรกครับคือทำยิงศัตรูเป็นรูปกรวยเป็นตัว V นะฮะ ให้ศัตรูสับสนเป็นเวลา5วินาทีสร้างความเสียหาย 5,200 หน่วยโอเคเยอะ 5,200 ถือว่าเยอะเป็นตัว V แสดงว่าเป็นหน้ากว้างถ้าตัวไหนแหลมออกมาจากข้างๆก็อาจจะไม่โดน สถานะ สับสนคืออะไรฮะ ทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้น MP ได้คือหลอดสีเหลืองจะไม่เด้ง ปกติเวลาเราโดนตีหลอดสีเหลืองมันจะเด้งถูกไหมฮะ5วินาทีนี้จะไม่เด้งเหมือนเป็นนาทีทองให้เขาใช้ skill ได้ช้าลง5วินาทีฮะ เพราะมันไม่เด้งไง ยกเว้นมันเต็มอยู่แล้วนะแต่มันไม่เด้งอ่ะ5วินาทีนั้นศัตรูจะไม่เด้งหมายความว่า กุหลาบจะ stun ก็ช้าลง จิ๋วจะ stun หมู่ก็ช้าลง อีกาดำจะยิงรัวก็ช้าลง เพราะหลอดมันไม่ขึ้น เป็นเวลา 5 วินาที เยอะมากพอนะฮะ skill ที่ 2 เหมือนกันครับ ยิงศัตรูด้วยสูตรลับเคลือบลูกศรด้วยนะปลดอาวุธศัตรูเป็นเวลา 5 วินาทีทำให้ศัตรูที่ถืออาวุธนะฮะศัตรูที่ถืออาวุธมีอะไรบ้าง นี่ฮะ ถืออาวุธอยู่ในมือ เห็นไหมศัตรูที่ถืออาวุธมีอะไรอีก นี่ฮะ เห็นอาวุธในมือไหมเนี่ยพวกถืออาวุธทั้งหลาย ไม่สามารถใช้ skill ที่เป็น skill โจมตีทางกายภาพได้ น่าจะรวมถึงกุหลาบด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่า skill เนี้ยมันเป็นเวทมนต์หรือเปล่า เป็น magic damage นะฮะ ใช้ได้ เชื่อว่ามันจะใช้ skill ที่เป็นกายภาพไม่ได้ หมายความว่าจอมแกะรอยไม่สามารถยิงหน้าไม้ใส่ด้วย damage 10,000 ได้นะฮะ เอาไว้ดักทางตัวที่มีอาวุธในมือนะ ฉะนั้นร้อยเล่เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถใช้ skill ได้เป็นเวลา 5 วินาทีเชียวนะ โอเค ต่อไป skill นี้สร้างความเสียหายไม่พอยังทำให้ศัตรูตาบอดเป็นเวลา 8 วินาที หมายความว่า 8 วินาทีนั้นจะลดความแม่นยำของการโจมตีขึ้น ลดลงสิมันจะลดขึ้นได้ไงวะลดลงนะฮะ โดยที่ศัตรูจะมีโอกาสยิงวืดนะฮะ สมมุติเราจะขึ้นแบบโจมตีล้มเหลว หรือสามารถหลบการโจมตีได้ นั่นคือการโจมตีไม่โดน ถ้าสมมติคนที่เคยเล่นเกมแนวต่อสู้แนวเขาเรียกอะไร MMORPG อะไรพวกนั้นนะฮะ เหมือน Ragnarok หรือเกมอะไรเนี่ย มันจะมีตัวที่ค่าหลบหลีกสูง จะมีโอกาสโดนตีไม่โดน skill เนี้ยประมาณนั้น คือโดนตีแล้วแม่งวืด ยิงไปปุ๊บแม่งไม่โดนเลย ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะฮะ และเพิ่มค่า Dex ก็คือมีโอกาสเพิ่มค่าพลังโจมตีตัวเอง 240 หน่วย ก็เยอะอยู่นะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 20% อ่ะ 25% นะฮะ ฉะนั้นร้อยเล่เป็นหนึ่งตัวที่เขาเรียกว่าเป็นม้าน้อยสายตา แต่สำหรับผมมองในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดมันติดดาวแล้วมัน debuff คือต้องการไปป่วนเพื่อลดจุดแข็ง คือไม่อยากให้แกะรอยเขายิงแรง ไม่อยากให้นักฆ่าเขาใช้ skill ได้ ร้อยเล่เป็นหนึ่ง choice ที่น่าตัดสินใจในการใช้งานเขา ทีนี้หมดสายกายภาพที่ผมแนะนำชุดแรกนะ เรามาสายเวทบ้าง เวทมี 2 ตัวที่ผมแนะนำในตัวที่ขาดไม่ได้ในโค 2 ตัวนี้สถานการณ์ใช้ใกล้เคียงกัน แต่จะต่างกันแค่จุดประสงค์ในการใช้งาน ถ้าต้องการ damage หนัก ปิดเกม stun จอมเผาผลาญครับ หรือน้องหัวแดง damage สูง stun หมู่ ขนาดปานกลาง stun หมู่ damage 5,300 อันนี้ยิงคลื่นพลังครับ ระยะครอบคลุมปานกลาง สร้างความเสียหาย 3,700 หน่วย นะฮะและมึนงงแสดงว่าเขามี2 skill ที่มันทำให้มึนงง นะฮะอันละ1วินาทีก็จริงฮะแต่มันถ่วงจังหวะเขาทุ่มปุ๊บมึน สัก 2-3 วิสาดอีกทีนึงมึน นะฮะมันเสียจังหวะฉะนั้นถ้าต้องการตัวทำ damage หนักๆและปิดเกม จอมเผาผลาญ จะเหนือกว่า ราชินีหิมะนิดนึงนิดนึงเลยอะนะฮะแล้วอันนี้เป็นแบบ skill ที่แบบน่ารำคาญคือสร้างความเสียหาย 2,600 หน่วยไม่ได้เยอะหรอกแต่อีก4วินั้นน่ะมันสร้าง damage อีก 1,625 ฮะ คือมันจะแบบสร้าง damage ต่ออะ คือเหมือนเดินย่ำกองไฟครับโดนรอบแรกอุ้ยร้อนแต่มันยังร้อนไม่หายอีก4วิอะช่วงนั้นอะ ก็ จังหวะที่มันโดนคนอื่นกำลังยิงอยู่มันอาจจะตายตรงนั้นเลยก็ได้เพราะไอ้ 1,600 มันอาจจะสร้างผลต่างจากแดงปริ่มๆเป็นหมดเลยนะฮะ skill นี้เพิ่ม mage attack ตัวเองอีก402หน่วยโอ้ไม่ธรรมดานะ ถ้ามันเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาจังหวะที่มันยิงเนี่ยมันแรงนะ ใช่ไหมฮะ ฉะนั้น เวทจอมเผาผลาญเป็นอันดับต้นๆราชินีหิมะมุมมองของผมเองผมจะมองว่าเอาเขาลงไปคุมจังหวะให้เฉย คือ damage เขาเบากว่าจอมเผาผลาญนิดนึงอย่างที่บอก ถูกแช่แข็งอันนี้เขาจะยิงศัตรู น่าจะยิงเป็นเส้นตรงนะฮะ damage มันแค่ 2,600 แล้วมันถูกแช่แข็ง2วิ นะฮะ แล้วตรงนั้นอ่ะ มันจะโดน damage เสียหายเพิ่มอีกนิดนึงเมื่อน้ำแข็งละลาย ฉะนั้นมัน มีประโยชน์คือใช้คุมจังหวะดีกว่าเพราะมัน5วิไง ไอ้เมื่อกี้ stun แค่วิเดียวใช่ไหมแป๊บเดียวมันก็ใช้ skill ต่อได้ แต่เนี่ยโดนแช่5วิเนี่ย คือมันเอาไว้คุมตัวที่เดินดุยๆเข้ามาหาเราอย่างเช่นนักรบคลั่งยืนคู่กุหลาบ ยังไงถ้ามันเป็นเส้นทะแยงมุมของราชินีหิมะมันจะโดนแช่แข็งอยู่แล้วอย่างน้อยๆ3ตัว นึกภาพออกใช่ไหมฮะ คือมันจะโดนเป็นเส้นตรง skill ต่อมาก็คือจะสร้างความเสียหาย 4,400 หน่วยอันนี้ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าเทียบกับเมื่อกี้คือ 5,000 กว่าหน่วยถูกไหมฮะอันนี้ 4,000 กว่าหน่วย แต่ว่ามันก็รุนแรงพอที่จะฆ่าได้ นะฮะ แล้วก็สร้างเกราะให้เพื่อนที่อ่อนแอสุดด้วยการ สร้างเกราะน้ำแข็งเพิ่ม defense 400 หน่วยก็เยอะอยู่ คือเพื่อนที่กำลังจะโดนโจมตีสมมติตัว heal เรากำลังโดนโจมตีหนักๆอ่อนแอที่สุดตอนนั้นน่ะ เพิ่ม defense ให้เขาทำให้เขาถึกขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วเขา heal ตัวเองทันนะฮะคือมันเป็นกึ่ง support เพื่อนมากกว่า ถ้าเทียบแล้วกับจอมเผาผลาญนั่นคือตัวแบบทำ damage คุมเกมปิดเกมตัวนี้คือ damage นิดนึงเน้น support เพื่อนร่วมทีมมากกว่า นะฮะแล้วก็ ทำให้เพื่อนร่วมทีมอะ recharge ไว ขึ้นอีก6หน่วย ก็ปกติสมมุติจะ recharge เด้งขึ้นมา อันนี้อาจจะเร็วขึ้นอีก 3% 5% แต่อาจมีผลต่าง นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นตัวเวทตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำในทีมชุดนี้นะฮะ ก็จะเป็น EP แรกสำหรับสายฟรีนะฮะ7ตัวทั้งหมดที่แนะนำว่าให้รีบปลดถ้าคุณอยากจะเล่นโคอย่างสนุกนะฮะเดี๋ยวเราไปดู EP ที่2นะกันว่าตัวทดแทนในสถานการณ์ต่างๆ ใช้เมื่อไหร่ทำไมถึงเลือกตัวไหนนะฮะโอเค ยังไงผมขอบคุณมากนะกันนะฮะที่ติดตามผลงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe นะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ